สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงาน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ที่มือที่สามเคยคาดหวังเอาไว้กับคนรักเก่าของคุณ ตอนนี้เวลานี้ เขายังคาดหวังความรู้สึกเหล่านั้นอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาคิดจะทำอะไรกันแน่กับความสัมพันธ์นะคะส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ ส่องความรักความสัมพันธ์ส่องความคาดหวังของมือที่สามที่มีต่อคนรักเก่าของคุณนะคะ รักสามเศร้าเราหลายๆคน เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม ยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มูลราศีมีนราศีกรกฎ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ธาตุดิน ลิบราราศีตุลธาตุลมนะคะ เมอร์คิวรีคนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ มี สอง สาม สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบสาม สิบห้า แล้วก็สิบเก้านะคะ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ ความสัมพันธ์ระหว่าง มือที่สามและคนรักเก่าคุณณตอนนี้เวลานี้ ความรักความสัมพันธ์ เขาสองคนเป็นรูปแบบไหนเป็นความสัมพันธ์แบบไหน นะมีความรู้สึกความนึกคิด ต่อกันอย่างไรนะคะ อ่านตามหน้าไพ่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะเพราะว่า แต่ละคนแต่ละท่าน ความสัมพันธ์เนี่ย นะคะมันขึ้นอยู่กับสภาวะสังคมบุคคลรอบข้างด้วย นะที่มีผลต่อความสัมพันธ์ของพวกเขานะคะฉะนั้นอาจจะมีความแตกต่างกับความอดทน ที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ ส่องสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณ ตอนนี้เวลานี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาสองคนหรือเปล่า ว้าว Page of Pentacles กลับหัว มีใครบางคนที่ อาจจะ ไม่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรละนะคะ เป็นการที่เหมือนกับว่าคือเหมือนไม่ได้รับ แรงบันดาลใจหรือว่าไม่ได้รับโอกาสใดๆในความสัมพันธ์เลยนะคะ แล้วก็มีใครคนใดคนหนึ่งก็ยังเหมือนกับยังรู้สึกปกติอะนะคะยังใช้ชีวิตประจำวันปกติอ่ะยังบอกรักกันทุกวันยังเหมือนกับอ่า in รัก in love อยู่ทุกๆวัน แต่อีกคนนึงเนี่ยรู้สึกว่า หมดอะไรตายอยากละนะคะ ไม่ไปต่อแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น นะคะ ซึ่งมันมีสองรูปแบบคือคนหนึ่งอาจจะไม่ได้สนใจกับความสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์ แต่อีกคนหนึ่งยังรู้สึกปกติอยู่นะคะ อาจจะเข้าใจว่า อ๋อ ไอ้ที่เราทะเลาะกันเนี่ย ไอ้ที่เรายังอยู่ด้วยกันเนี่ย นะคะ มันก็ยังรักกันดีอ่ะ ก็ไม่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นอารมณ์เนี่ย แต่จริงๆแล้วมันได้จบลงแล้วนะคะ The Judgment เนี่ย มีใครบางคนที่ยุติความสัมพันธ์ ยึด ยึด เรียกว่ายุตินะคะ ในเรื่องของเหตุการณ์ คือไม่ทำอะไรแล้ว นิ่งแล้ว เฉยแล้ว แต่แสดงออกให้อีกคนนึงเห็นว่า ฉันยังอยู่ดีมีความสุขอยู่ ฉันยังปกติ ปกติอยู่นะคะ เออ ลิ้นพันกันไปไหน ยังปกติดีอยู่ แต่ไอ้คนที่เหมือนกับว่ายังทำทุกวันให้มันดีเนี่ยนะคะ ยังเหมือนกับว่ายังบอกรัก ยังกอดคอหอมแก้มอะไรเงี้ย คือยังทำปกติ ยังรู้สึกว่ายังไม่รู้สึกอะไรเลย นะคะ แล้วก็พยายามที่จะแสดงออกถึงความรัก ต่ออีกฝ่ายหนึ่ง แต่อีกฝ่ายหนึ่งคือ เรียกว่าไม่อยู่แล้ว ใจก็ไม่อยู่แล้ว กายก็ไม่อยากจะอยู่แล้วนะคะ เหมือนคิดจะมองหาสิ่งอื่นแล้ว คิดจะมองหาความสัมพันธ์ใหม่แล้ว หรือว่าคิดหาโอกาสใหม่แล้ว นะคะ แต่คนนึงเนี่ยยังเฉยอยู่นะคะ ยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย น่าสงสารเนาะ ยังใช้ชีวิตปกตินะคะ ยังทำมาหากิน ยังทำกับข้าวหุงหาอาหารซักผ้ารีดผ้าอะไรเงี้ย แต่อีกคนนึงก็คือแบบ เหมือน เหมือนนิ่งมาก เหมือนไม่สนใจ เหมือนไม่มอง ไม่มองที่อนาคต เหมือนจบแล้ว The Judgment อ่ะ มันเป็นการยุติ พฤติกรรมการกระทำบางสิ่งบางอย่าง นะคะ คือในขณะที่อีกคนนึงอาจจะมีความรู้สึกเหมือน งอนงอนโกรธโกรธอะไรเงี้ย แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยนะที่เมินเฉยเนี่ยก็คือ งอนก็งอนไปสิ โกรธก็โกรธไปสิ ทำมาหากิน เก็บเงินก็เก็บเงินไปสิอะไรเงี้ยนะคะ แต่อีกฝ่ายนึงคือเฉยแล้ว แล้วก็มองไปที่สิ่งอื่นแล้ว นะ มองหาสิ่งอื่นแทนแล้ว นะคะ นี่คือความ น่ากลัวที่มันมาในรูปแบบของการที่มาแบบเงียบๆนะ แล้วก็อาจจะหายเงียบไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ที่ มือที่สามเคยคาดหวัง กับคนรักเก่าของคุณเนี่ย ณ ตอนนี้เวลานี้เขายังรู้สึก อยากจะเป็นครอบครัวหรือว่ายังรู้สึกอยากจะคาดหวังอะไรกับคนรักเก่าของคุณอยู่หรือเปล่า นะคะ นี่คือความรู้สึกของมือที่สามล้วนๆเลย นะคะ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้เวลานี้ เพราะว่าเห็นพลังงานของการที่ ไม่อยากจะถือเหรียญแล้วนะคะ ขนาดมีความรู้สึกเหมือน มีความรู้สึกรักน้อยมาก หรือว่าอยากจะทำอะไรน้อยมากนะคะ แต่ตอนนี้เวลานี้คือไม่อยากทำเลยนะ เสียเวลาเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปมองหาคนอื่น มองหาความสัมพันธ์อื่น หรือว่ามองหาช่องทางโอกาสอื่นแล้ว ความรู้สึกความคิดของมือที่สามนะคะ เขายังคาดหวังกับคนรักเก่า ความสัมพันธ์ของคุณเก่าอยู่หรือเปล่านะคะ เก้าดาบ in reverse ตอนนี้เขาไม่เครียดอะไรละ เขาปล่อยแล้ว เขา เหมือนกับว่า ณช่วงเวลาที่ผ่านมา เขามีความรู้สึกว่าเขา ฝืน ต่อโชคชะตามากๆ ฝืนทำอ่ะ เหมือนกับมันเจอวิบากกรรม มันเจอปัญหาชีวิต มันเจอปัญหา toxic มันเจอปัญหาคู่รักคนรักที่แบบเหมือน อยู่ด้วยกันนะคะ แต่มันก็ toxic ไง นะ ก็ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้ที่จะเหมือนกับว่ามีวิธีหรือว่าหนทางแก้ไขจนตอนนี้เวลานี้ เขาเริ่มมีความรู้สึกว่า ความสุขของเขา นะมือที่สามเนี่ย คิดว่าความสุขของตัวเองเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะ ความสุขของเขาขึ้นอยู่กับว่า มีครอบครัวที่เหมือนกับว่ามีความมั่นคงอะ แต่เขามีความรู้สึก กับคนรักเก่าของคุณว่าเหมือนคนรักเก่าของคุณเนี่ยพยายามที่จะ ไปจากชีวิตของเขาตลอดเวลา เหมือนเขารู้สึกอย่างนั้น เหมือนเขาพยายามเพียงฝ่ายเดียว เหมือนเขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เพียงฝ่ายเดียว แต่คนรักเก่าของคุณเนี่ยนิ่งเฉยไม่สนใจเลย ก็เลยทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่าฉันเหนื่อยอยู่คนเดียวเหรอ ฉันอดทนอยู่คนเดียวเหรอ ฉันรักอยู่คนเดียวเหรอ อารมณ์เนี้ย ก็เลยทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่า ความเป็นครอบครัวแบบเนี้ย ฉันไม่เอาละ ฉันเลือก พ่อเลือกแม่ นะ เลือกความเป็นครอบครัวในรูปแบบของฉันจะดีกว่า เพราะมือที่สามเริ่มมองเห็น การเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบก็คืออาจจะมีบ้าน หรือว่าอาจจะมีความสุขในรูปแบบของการที่ไม่จำเป็นที่ต้องจะต้องมีครบทุกคน นะ มีเพียงแค่ คนที่รักกัน มีเพียงแค่คนที่ห่วงใยกัน มีเพียงแค่คนที่เหมือนกับช่วยเหลือกันนะ ไม่ใช่เหมือนทะเลาะหรือว่ามีปากมีเสียงกันตลอดแบบเนี้ย ไม่ได้เกิดมาจากความลุ่มหลง เพราะว่าความรักของมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณเนี่ย มาในรูปแบบของความลุ่มหลง มาในรูปแบบของกิเลสตัณหานะคะ มือที่สามก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเป็นคนที่ฝืนโชคชะตาอยู่คนเดียวนะคะ และความรักของมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณณตอนนี้เวลานี้มันจบแล้ว The Tower มันจบอย่างรวดเร็ว และมือที่สาม นะคะ ก็คิดว่าการที่เขาตัดสินใจ นะจบอย่างกระทันหันอย่างรวดเร็วเนี่ย เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันถูกต้องแล้ว มันเป็นความคิดความรู้สึกการกระทำที่มันมาถูกทางแล้ว เพราะเขาไม่สามารถที่จะ ทนทุกข์อยู่กับนะปัญหา toxic นะคะ หรือว่าความเจ็บปวดเพียงฝ่ายเดียวเหมือนวิ่งตามเพียงฝ่ายเดียว หรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ อีกคนนึง อยู่คนเดียวอ่ะ ประมาณนี้คืออาจจะเป็นเหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย อาจจะทำให้มือที่สามรู้สึกเบื่อ นะกับการที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะคะ งานก็ทำเงินก็หานะกับข้าวก็ทำดูแลเป็นแม่บ้านพ่อบ้านก็ทำ ดูแลเอาใจใส่รักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกอย่างเนี่ยเหมือนเหมือนทุ่มเทเสียสละทุกอย่าง จนมือที่สามรู้สึกว่าทำไมฉันต้องทนอะไรขนาดนี้ ฉันรักเขาขนาดนี้เลยเหรอ ฉันต้องทนอยู่ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมือที่สามก็มีการไปปรึกษานะคะ ไปพูดไปคุยเหมือนกับ เรียกว่าน่าจะขอคำปรึกษาจากคนอื่นอะ ว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี้ย เออ ถึงว่าสิ ประมาณที่แบบ การที่คนรักเก่าของคุณ จบกับคุณมาอยู่กับมือที่สามเนี่ย ด้วยความที่ ตัวของคุณอาจจะไม่ได้ตามคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ ไม่ได้ตามยื้อยุดฉุดกระชากเนี่ย มือที่สามเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงปล่อยให้คนรักเก่าของคุณ มาอยู่กับมือที่สาม โดยที่คุณนะไม่ตามหรือว่าไม่ เอ่อก่อกวนอะไรประมาณเนี้ยนะมือที่สามเริ่มเข้าใจแล้วว่าเออพฤติกรรมของคนรักเก่าของคุณเนี่ย คือมันไม่น่าที่จะแบบ ไม่น่าที่จะทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าพฤติกรรมตรงเนี้ยนะคะ มันน่าที่จะเป็นการที่เหมือนคนรักเก่าของคุณเนี่ย เจ้าชู้แล้วก็ไม่หายก็ไม่หยุด นะก็ยังทำตัวเจ้าชู้หวานเสน่ห์โปรยเสน่ห์ไปเรื่อย นะมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาเรื่อย ก็เลยทำให้มือที่สามเริ่มมีความรู้สึกว่า อยู่กันไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เหมือนเสียเวลาเปล่านะคะ ก็มีการที่แบบไปขอคำปรึกษาจากคนอื่น และ ความรักความสัมพันธ์ของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณ เหมือนมือที่สามเนี่ย พยายามที่จะอดทนมาตลอดระยะเวลานานพอสมควร กับการที่จะแบบทนเจ็บปวดทนเสียใจทนให้อภัยนะทนมอบความรัก ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนรักเก่าของคุณนะคะ เจ็บแล้วนะคะ เจ็บแล้วเจ็บอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ พยายามที่จะปลอบใจตัวเองมาตลอด แต่ในช่วงเวลาที่เหมือนเจ็บปวดเสียใจเนี่ย มือที่สามก็เหมือนกับคิด แล้วก็วางแผนมาตลอดระยะเวลาที่อยู่กับคนรักเก่าของคุณนะว่า เออ ถ้าแบบเป็นแบบนี้ นะ มือที่สามก็น่าที่จะเหมือน คิด เหมือนเปลี่ยนแปลงตัวเองอะนะ มองหาความสัมพันธ์อื่น มองหาคนที่ใช่ดีกว่าไหม นะ ดีกว่ามาเสียเวลาทุ่มเทกับคนที่แบบเหมือน คือไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่รู้จักนะรับผิดชอบ หรือว่า ทำตัวเหมือนกับว่าคือ เออเป็นคู่รักที่ดีให้กับมือที่สามอะ มือที่สามเริ่มเข้าใจแล้ว นะว่าการที่ เลือกคู่รักผิด เลือกครอบครัวผิดมันเป็นยังไงนะคะ คาดหวัง คาดหวังว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยจะดีกับมือที่สาม แต่มันไม่ใช่ไง พฤติกรรมมันก็ยังอยู่ไงนะคะ The The Emperor เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เห็นแก่ตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีความมักมาก ในในความสัมพันธ์ คืออาจจะมีคนคนหลายๆคนเข้ามาในชีวิต แม้จะมีมือที่สามอยู่ แต่ก็ไม่ไม่ยอมหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ ทำให้มือที่สามเริ่มมีความรู้สึกแล้วว่า เออ การที่ตัวเขาเลือก คนรักเก่าของคุณมาอยู่ในชีวิตเนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นการที่แบกรับ เคราะห์กรรม แบกรับปัญหาต่างๆแทนคุณเนาะ เหมือนเจอวิบากกรรมอะนะคะ เหมือน เหมือนความสัมพันธ์ที่แย่งชิงคุณมาเนี่ย กลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นวิบากกรรม มันเป็นชะตากรรมที่ไม่จบสิ้น มือที่สามเริ่มรู้แล้วแหละ ว่านะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเขา ความสัมพันธ์ที่เขาคิดว่าเขาเลือก เลือกมาด้วยความถูกต้อง มาด้วยความรัก มาด้วยความเต็มใจนะ ทั้งสองฝ่าย แต่ท้ายที่สุดแล้วนะ คนที่เจ้าชู้ คนที่ไม่ซื่อสัตย์นะ ต่อภรรยาคู่รักคนแรก ท้ายที่สุดแล้วก็ยังมีความเห็นแก่ตัว นะ เห็นแก่ เรียกว่าความสุขส่วนตัวเองอะนะ ชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มนะคะ หาความสุขใส่ตัวตลอดเวลา นะคะ มันคือทางออกของคนเจ้าชู้ มันคือทางออกของคนที่เห็นแก่ได้นะ มือที่สามเขาเพิ่งมารู้ และความรักความสัมพันธ์ที่มือที่สาม เรียกว่าเคยคาดหวังกับคนรักเก่าของคุณ มือที่สามเนี่ยเคยคาดหวังว่าคนรักเก่าของคุณจะรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับเขานะ จะจดทะเบียนสมรส หรือว่ากฎหมายจะรองรับ ในเรื่องของเอ่อสถานะ ของมือที่สาม แต่มือที่สามไม่สามารถที่จะบังคับ หรือว่าใช้กฎหมาย ให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยยอม นะคะ ยอมช่วยเหลือยอม support ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือเหมือนกับว่าพอได้มาอยู่ด้วยกันแล้ว พอมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว คนรักเก่าของคุณขนาดมีกฎหมายอยู่นะนะกฎหมายบังคับอาจจะกฎหมายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ แต่รู้สึกว่าก็ไม่ช่วยเหลือไม่ support มือที่สามเลย เหมือนกับ เรียกว่ามือที่สามทำอะไรไว้อะนะคะ ส่งผลทำให้ชีวิตของมือที่สามต้องเจอเหตุการณ์เหล่านั้น คือคนรักเก่าของคุณอาจจะไม่ช่วยเหลือหรือว่าไม่ support อะไรคุณเลย คือจบจากคุณไปแล้วก็ไปอยู่กับมือที่สามแล้วเงินเดือนรายได้ต่างๆ ก็ไม่ช่วยเหลือคุณเลย แล้วมือมือที่สามเนี่ยก็เลยโดนผลกรรมตรงนี้ด้วยนะคะ เขาคาดหวังในเรื่องของการใช้กฎหมายบังคับคนรักเก่าของคุณ แต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ และมือที่สามคาดหวังอะไร คาดหวังในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของความรัก เขาคิดว่าเขาได้เจอคู่รักคนรัก ที่จะทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงนะ คือเขาได้เป็น The Empress คือเขาได้เป็นภรรยาตัวจริงสามีตัวจริง แล้วก็ชีวิตมีความสุขมีความสำเร็จนะคะ โดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ เอ่อ เกียรติยศแล้วก็ศักดิ์ศรีเนี่ย มันมีความคาดหวังกับการที่แบบอาจจะมาจากตำแหน่งหน้าที่การงานของคนรักของคุณ มือที่สามคาดหวังกับการเป็นคุณหญิงคุณนายนะ กับการเป็นคนที่ได้รับการ support ได้รับการเปย์ ได้รับการมอบทรัพย์สินเงินทองข้าวของจากคนรักของคุณมาก เขาคาดหวังตรงนี้มากนะคะ แต่สิ่งที่ได้ เขาเริ่มมีความรู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ย แม้อาชีพการงานของคนรักของคุณจะประสบความสำเร็จ หรือว่านะคะ อาจจะดูร่ำรวยอะ อดีตดูแบบดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จดูร่ำรวยเนาะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ สิ่งที่มือที่สามคาดคิดไว้ มันไม่น่าจะใช่แล้วนะ เหมือนเขาต้องดูแล support ตัวเองอะ เหมือนเขาต้องหากินหาใช้ด้วยตัวเองนะคะ คาดหวังจะเป็นคุณหญิงคุณนายก็ไม่ได้แหละ ความรักความสัมพันธ์ที่มือที่สามคาดหวังกับคนรักเก่าของคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของการพูดนะคะ ตกลงสัญญากันก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้บอกว่าขอให้เปิดเผยความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นตัวจริงนะคะ จากการที่เหมือนกับว่าเลือกกันและกันมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยนะคะ มันมีการพูดคุย มันมีการแสดงออกถึงความรักที่เหมือนกับว่าอดีตอาจจะเคยปิดบัง อาจจะเคยปกปิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วปัจจุบันนี้มือที่สามต้องการที่จะเปิดเผยแล้วนะว่าความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับคิดว่าจะเป็นเป็นตัวจริง เป็นภรรยาสามีตัวจริงเนี่ย ตอนนี้เวลานี้มือที่สามได้เปิดเผยแล้วว่า ทั้งมือที่สามและคนรักเก่าของคุณอยู่กินกันแบบ เป็นสามีภรรยากันก็จริง แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้มีสถานะอะไร นะคะ ในเรื่องของกฎหมายบีบบังคับนะ เนี่ยนะคะเก้าเหรียญคือใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสดสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบเหมือนเหมือนเรียกว่าอาจจะเคยแต่งงาน นะแต่ว่าสถานะจริงๆนะคะในเรื่องของกฎหมายเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับให้คนสองคนใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือว่ารับผิดชอบร่วมกันได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของผลประโยชน์ นะคะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะ เหมือนกับใช้กฎหมายมาบังคับให้แบ่งสรรปันส่วนให้อีกฝ่ายหนึ่งได้อารมณ์เนี้ยทำให้มือที่สามรู้สึก ไม่สามารถที่จะคาดหวังในเรื่องของเงินเดือนคาดหวังในเรื่องของรายได้ของคนรักเก่าของคุณนะคะมันเหมือนกับอยู่ไปฟรีๆอ่ะนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีประโยชน์อะไรประมาณนี้อนาคตข้างหน้าถ้าแบบว่าไม่มีทรัพย์สินเงินทองข้าวของนะคะไว้เพื่อเป็นหลักประกัน ในการใช้ชีวิตคู่เนี่ยก็อาจจะลำบาก และ มือที่สาม คาดหวังอะไรในความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้เริ่มเริ่มมองไม่เห็นอนาคตแล้ว เริ่มมองไม่เห็นสิ่งที่ตัวเองอยากได้แล้วความสุขก็ไม่มีสถานะก็ไม่มีการเป็นคู่รักก็ไม่มีนะคะรู้สึกว่าตอนนี้ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคนที่เหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณลุ่มหลงอะนะคะคือไม่ได้มีการมอบความรักความรู้สึกใดๆต่อกันเลยนะหวงแหนก็ไม่ได้เออความเป็นครอบครัวก็ไม่ได้อีกนะความมั่นคงในชีวิตครอบครัวก็ไม่ได้ เรียกภรรยาสามีที่รักก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีกฎหมายบังคับ นะคะเป็นเหมือนกับคู่รักคนรักที่อยู่กันเฉยๆอ่ะอยู่กินกันเฉยๆแล้วก็ support กันในเรื่องของค่าใช้จ่าย ต่างๆหรือว่าอาจจะมีลูกด้วยกัน นะอารมณ์ที่เหมือนกับว่า อยู่กันไปแล้วไม่ไม่ไม่ได้มีกฎหมายรองรับ นะคะไม่ได้มีทะเบียนสมรสนะแต่มีในเรื่องของความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่าง ที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันแค่นั้นเอง คาดหวังอะไรไม่ได้กับอนาคตอนาคต จบแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นการที่เหมือนกับ ต่างคนต่างอยู่แล้วนะคะต่างคนต่างไปใช้ชีวิตต่างคนต่างไปทำมาหากินต่างคนต่างไปมองหาคนอื่นความสัมพันธ์อื่นคู่รักอื่นแล้วไม่ได้เป็นครอบครัวกันแล้ว นี่คือสิ่งที่มือที่สามไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์กับคนรักเก่าของคุณได้นะคะฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ